สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาทัศนศิลป์ ครูพฤกษากิตินรนันท์ค่ะ ในวันนี้เราจะมาเข้าสู่เรื่องของการวิเคราะห์ทัศนธาตุในงานศิลปะค่ะ การวิเคราะห์ทัศนธาตุในงานศิลปะนั้น หมายถึงการพิจารณาแยกแยะผลงานศิลปะในรูปแบบต่างๆ ที่พบเห็นว่ามีการสร้างรูปแบบผลงานในรูปแบบใด มีเทคนิคกรรมวิธีการแสดงออกลักษณะของทัศนธาตุที่ใช้อย่างไร เช่น เรื่องของเส้น เรื่องของสี รวมไปถึงลักษณะของการจัดองค์ประกอบค่ะ ซึ่งในการวิเคราะห์นั้นจะทำให้ผู้ที่รับชมผลงานศิลปะของเราเข้าใจผลงานได้ตรงกับศิลปินมากขึ้น ซึ่งการวิเคราะห์จำเป็นจะต้องใช้ความรู้ทางด้านทัศนธาตุที่ประกอบไปด้วยเส้น สี พื้นผิว เรื่องของจุดต่างๆ ซึ่งความรู้เหล่านี้เป็นความรู้เฉพาะด้านของทัศนศิลป์ในการอธิบาย เพื่อความรู้ที่ได้มาประเมินผลงานศิลปะว่ามีคุณค่าด้านความงาม ด้านสาระ และทางด้านอารมณ์ ความรู้สึกอย่างไรค่ะ เรามาดูการวิเคราะห์ในแบบแรกนะคะ การวิเคราะห์ในข้อแรก เราจะมาวิเคราะห์กันที่รูปแบบของการสร้างผลงานค่ะ รูปแบบของการสร้างผลงานศิลปะ เราแบ่งได้สามรูปแบบค่ะ รูปแบบที่หนึ่งคือแบบจิตรกรรม แบบจิตรกรรมก็คือภาพวาด ภาพระบายสี ภาพที่มีสองมิติค่ะ แบบที่สอง แบบประติมากรรม แบบประติมากรรมคือรูปปั้น ทั้งนูนต่ำ นูนสูง รูปปั้นลอยตัว รูปปั้นที่เห็นได้รอบด้านค่ะ และรูปแบบที่สาม รูปแบบสถาปัตยกรรม คืออาคารสถานที่ต่างๆ ที่ศิลปินมีการออกแบบโดยใช้ศิลปะในแต่ละยุคสมัยค่ะ ขั้นที่สองนะคะ เราจะวิเคราะห์จากรูปแบบในงานทัศนศิลป์ค่ะ รูปแบบในงานทัศนศิลป์นักเรียนจำกันได้ไหมคะว่า มีรูปแบบใดบ้าง รูปแบบที่หนึ่งคือ รูปแบบเหมือนจริง หรือเราเรียกว่ารูปแบบรูปธรรมค่ะ รูปแบบที่สอง รูปแบบกึ่งนามธรรม และรูปแบบที่สาม รูปแบบนามธรรมค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการวิเคราะห์คุณค่าในงานทัศนศิลป์ เราจะแบ่งเป็นสามด้าน ด้านความงาม ด้านสาระ ด้านความรู้สึกและอารมณ์ ด้านความงามนั้น เราจะวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์ในด้านทักษะฝีมือในการใช้ทัศนธาตุของศิลปะและการจัดองค์ประกอบศิลป์ค่ะ ว่าผลงานชิ้นนี้แสดงออกความงามได้อย่างเหมาะสม และส่งผลต่อผู้ดูให้เกิดความชื่นชม มีสุนทรียภาพมากน้อยเพียงใด ตัวอย่างการวิเคราะห์ด้านความงามค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเสียงขลุ่ยทิพย์ ผลงานนี้เป็นประติมากรรมไทย เป็นรูปคนนั่งเป่าขลุ่ย รูปทรงของประติมากรรมถูกลดทอน จนปราศจากความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ ท่วงท่าอันอ่อนช้อย การวางนิ้ว การวางขา ความพริ้วไหว และความนุ่มนวลยิ่งนัก ปริมาตรดูกลมกลืน ผสานกับเส้นรอบนอก ดูเหมาะสม พอเหมาะและลงตัวค่ะ อันนี้เป็นวิธีการอธิบายในเรื่องของความงามนะคะ ต่อไปค่ะ ด้านสาระ ด้านสาระเป็นการวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์แต่ละชิ้นว่ามีลักษณะส่งเสริม คุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนจุดประสงค์ต่างๆที่ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาว่า เป็นผลงานที่มีความรู้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทีนี้ผู้ชมก็จะทราบจากผ่านผลงานว่ามีสาระเกี่ยวข้องกับสังคม ศาสนา หรือความเชื่ออย่างไรค่ะ ตัวอย่างผลงานค่ะ ตัวอย่างผลงานชิ้นนี้เป็นภาพพระมหาชนกค่ะ เป็นผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ การวิเคราะห์ด้านสาระในผลงานชิ้นนี้ รูปแบบที่ปรากฏเป็นแบบเชิงประเพณีไทย มีการจัดองค์ประกอบของภาพแบบจิตรกรรมไทยเดิม ใช้มุมมองทัศนียภาพมุมสูง มองจากเบื้องบนสู่เบื้องล่าง เนื้อหาที่ปรากฏเป็นเรื่องราวของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อตามหลักคำสอนของศาสนาค่ะ เป็นการแสดงเหตุการณ์ของพระมหาชนกก่อนออกเดินทางค่ะ ด้านที่สามค่ะ ด้านอารมณ์ความรู้สึก เป็นการคิดวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์ในด้านคุณสมบัติที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ ความรู้สึก และสื่อความหมายได้อย่างลึกซึ้งค่ะ เป็นผลที่เกิดจากการใช้เทคนิคแสดงออกถึงความคิดของศิลปิน ความรู้สึกจึงผ่านปรากฏอยู่ที่ผลงานค่ะ เรามาดูตัวอย่างผลงานศิลปะที่แสดงออกถึงด้านอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ภาพนี้จะเห็นว่าเป็นภาพของหญิงสาวที่ชื่อว่า Liberty Leading the People นะคะ เป็นภาพของยูจีน เดลาครัวค่ะ เป็นภาพที่มีชื่อว่าเสรีภาพนำประชาชนค่ะ วาดขึ้นเพื่อแสดงการเฉลิมฉลองการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพั พันแปดร้อยสามสิบ ค่ะ ที่นำเสนอภาพของหญิงเนื้อตัวมอมแมม ท่าทางห้าวหาญสวมเสื้อหลุดร่วงจนเห็นหน้าอก เธอผู้นี้นำหน้าเหล่าประชาชนหลากหลายชนชั้น จะเห็นว่าจะมีภาพชนชั้นกลางและเด็กอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งกำลังก้าวผ่านซากปรักหักพัง และร่างของผู้บาดเจ็บล้มตายไปสู่ด้านหน้าค่ะ ภาพนี้แสดงถึงความฮึกเหิม ปลุกใจ รำลึกถึงการต่อสู้ และการอุทิศชีวิตของประชาชน เพื่อนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเรื่องของการปฏิวัติฝรั่งเศสค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าการวิเคราะห์ผลงานทางศิลปะนั้น เราสามารถแบ่งรูปแบบที่ใช้ในการสร้างผลงาน ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรม ประติมากรรม หรือสถาปัตยกรรม หรือรูปแบบที่มาเกิดในงานทัศนศิลป์ที่เราเห็นนะคะ อย่างเช่น รูปธรรม กึ่งนามธรรม หรือรูปแบบนามธรรมค่ะ รวมทั้งเรายังสามารถวิเคราะห์คุณค่าของผลงานชิ้นนั้นๆ จากด้านสาระ ความงาม หรืออารมณ์ความรู้สึกของภาพนั้นค่ะ นักเรียนเข้าใจด้านต่างๆที่ผ่านมากันแล้วใช่ไหมคะ เรามาทดสอบตนเองกันค่ะ กับภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ให้นักเรียนฝึกการวิเคราะห์ทัศนธาตุในผลงานศิลปะ ในหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ หัวข้อที่หนึ่งคือ รูปแบบที่ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ เป็นรูปแบบจิตรกรรม รูปแบบประติมากรรม หรือรูปแบบสถาปัตยกรรมคะ ด้านที่สองค่ะ คือรูปแบบในงานทัศนศิลป์ รูปแบบที่สองนี้เป็นรูปแบบใด รูปธรรม กึ่งนามธรรม หรือนามธรรมคะ และรูปแบบที่สามค่ะ เป็นการวิเคราะห์คุณค่าในงานทัศนศิลป์ค่ะ ในการวิเคราะห์นี้จะมีทั้งเรื่องของสาระ เรื่องของความงาม เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก อันนี้ถือว่าเป็นแบบทดสอบกับนักเรียนเองนะคะ ในการที่เราจะวิเคราะห์อย่างไร วิเคราะห์ตามหัวข้อที่ครูได้มอบหมายให้ ลองทำดูกันดูนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแบบทดสอบเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนนึกภาพออกไหมคะว่าเป็นผลงานศิลปะในยุคใด สำหรับการวิเคราะห์ผลงานศิลปะชิ้นนี้ ดังหัวข้อที่ครูได้ให้เป็นแบบทดสอบไปนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่ง รูปแบบที่ใช้สร้างสรรค์ผลงาน ผลงานชิ้นนี้เป็นรูปแบบจิตรกรรมค่ะ ก็คือเป็นภาพวาด ด้านที่สองค่ะ รูปแบบในงานทัศนศิลป์ จะเห็นว่าเป็นการวาดภาพคนเหมือนจริง มีสัดส่วนที่เป็นจริง แสดงว่าเป็นรูปแบบแบบรูปธรรมค่ะ และหัวข้อที่สามค่ะ การวิเคราะห์คุณค่าในงานทัศนศิลป์ชิ้นนี้ค่ะ ในงานทัศนศิลป์ชิ้นนี้ การวิเคราะห์คุณค่าด้านแรกก็คือ ด้านสาระ ด้านสาระนั้น ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่า Christ Appeal to His Mother ค่ะ เป็นผลงานของโรเกีย ฟานเดอร์ไวเดนค่ะ ผลงานชิ้นนี้เกิดขึ้นในยุคของบาโรก สังเกตว่าในยุคบาโรกจะมีการวาด เช่น การวาดผ้าที่มีลักษณะรอยพับที่ไม่เป็นจริงตามแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีการใช้สีคู่ตรงข้ามตัดกับพื้นหลังเพื่อให้จุดเด่นมีการผลักดันขึ้นมาให้เกิดเป็นจุดเด่นของภาพ ภาพนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูและพระแม่มารีค่ะ ในภาพนี้นอกจากเรื่องของสาระความงามที่เห็นท่วงท่าต่างๆ เห็นลักษณะของกายภาพของมนุษย์แล้ว อารมณ์ความรู้สึกในภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่าลักษณะท่าทางของพระแม่มารีและพระเยซูนั้น พระแม่มารีมีอาการของตกใจเมื่อได้พบเจอพระเยซูในโลกมนุษย์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการวิเคราะห์ผลงานศิลปะในภาพนี้นั้น จะพอสังเขปได้ดังนี้ค่ะ เรามาลองทดสอบกันในภาพที่สองค่ะ ค่ะสำหรับภาพที่สองที่เราได้ลองวิเคราะห์แล้วนั้น แบบแรกคือรูปแบบที่ใช้สร้างสรรค์ผลงานค่ะ งานชิ้นนี้เป็นผลงานประติมากรรมค่ะ และรูปแบบที่ใช้ในการสร้างคล้ายกับผลงานเมื่อกี้นี้เลยก็คือ เป็นรูปแบบรูปธรรม สิ่งนี้จะสื่อถึงการแสดงออกทางผลงานศิลปะของศิลปินนะคะ ในรูปแบบรูปธรรม คือภาพที่เห็นจะเห็นว่าเป็นรูปร่างสัดส่วนของคนจริง คุ้นๆไหมคะสำหรับผลงานชิ้นนี้ ในด้านสาระ ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าเปียตาผลงานชิ้นนี้เป็นของมิเกลันเจโลค่ะ ซึ่งมิเกลันเจโลเนี่ยจะเห็นว่าเป็นศิลปินในยุคเรเนซองส์ มิเกลันเจโลสร้างสรรค์ประติมากรรมชิ้นนี้จะเห็นว่ารายละเอียดต่างๆ มีความละเอียดมาก ทั้งรอยพับของผ้าที่มีความสมจริง กล้ามเนื้อต่างๆ มีความสมจริง อันนี้เป็นภาพพระแม่มารีอุ้มพระเยซูค่ะ ลองวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์ผ่านไปสองภาพแล้วนะคะ มาดูภาพที่สาม อันนี้จะให้นักเรียนลองไปทำเป็นการบ้านดูค่ะ เรามาลองดูซิว่าภาพนี้เป็นศิลปะแบบใด เป็นการสร้างสรรค์ผลงานเทคนิคใดนะคะ และลองวิเคราะห์คุณค่าทางทัศนศิลป์ในผลงานชิ้นนี้กันดูค่ะ สำหรับวันนี้ในการวิเคราะห์ผลงานศิลปะที่ผ่านรูปแบบต่างๆ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้เมื่อเราได้ชื่นชมผลงานศิลปะในแต่ละยุคสมัยค่ะ สำหรับวันนี้วิชาศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน